สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้บ่าวท้าวพาพี่น้องมากินอ่อมขี้เหล็ก ใส่กับเอ็นแก้วพี่น้อง นี่ลองเบิ่งแล้วบาดนี้เอ็นแก้ว เอามาอ่อมใส่กับผักขี้เหล็ก ต้มเรียบร้อยพี่น้อง บ่ได้ตำ ผักขี้เหล็กต้มเรียบร้อยแต่ว่าบ่ตำ นี่สามก้อน กระแตน้อย Channel จัดให้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มืดแน่จักหน่อยครับอยู่ในนี้ ย่านางก็ตำ กรองเอาน้ำเรียบร้อย บ่แม่นตำดอกแหละ ปั่นใส่กับข้าวเบือนะครับ จัดเรียบร้อย เอ้า มาเบิ่งพี่น้องพี้ ค้างหม้อไว้เลย เตาถ่านครับ เตาถ่านใหม่ เปิด ไฟคือสิแฮงอยู่ดอก เพราะว่าหยัง ซาเบิ่งว่า เอ้ย พุ้นนะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ฮะ เขียว เขียวย่านาง
เขียวยานาง
อันนี้เฮาต้องคนไปเรื่อยๆ เอา มาเบิ่งทางพี้ มาเบิ่งทางพี้ นี่ เบิ่งติพี่น้อง ใช้บ่วงดิ โอ้ย จองไหม โอ้ ตำเครื่องก่อนบ่ เอ้า ตำเครื่องหั่น
ตำเครื่อง
เครื่องมีตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกนะครับ พริกหน่วย พริกหน่วย นี่ใส่เข้าไป เอา จับไว้ให้ ตำแรงๆ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คร่าวๆ โอ้ ถ่ายให้เบิ่งส่ำหนึ่งนะครับ คร่าวๆ ลมก็ยังแฮงคือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศสีหนาวๆ จักหน่อย บ่แม่นว่าตำให้แหลกเด้พี่น้อง พอบวบๆ ชึบ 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 โอ้ย เสียงลมมาเป็นหัวเป็นหัวเลย เอา บวบๆ ส่ำหนึ่งพี่น้อง เอามาลงบาดนี้ โอ้ ติดเด้บาดนี้ทางนี้ ใส่ลงไปพี่น้อง คนให้เข้ากันท่อนตัว บ่าวท้าวถ่ายให้เบิ่งแบบเรียวๆ พี่น้อง แบบยาวๆ เดี๋ยวข้าวเบือติด ต้องคนพื้นมัน เอามาล้างเอานี่มัน ล้างครก ล้างครก น้ำล้างครกนี่ <laughs> น้ำครก น้ำสาก อ้าว กำลังล่ะพี่น้อง กำลัง เพราะว่าเพิ่งเทลง คนไปเรื่อยๆ เห็นบ่ คันบ่คน เห็นบ่
มันติด
มันติดทางลุ่ม คนไปเรื่อยๆ เอาขี้เหล็กมาลงพี่น้องบาดนี้ ต้มประมาณสามน้ำพี่น้อง ต้มแล้วก็รินน้ำ บ่ได้เอาไปตำ ต้มรินน้ำเอาเลย ใบขี้เหล็ก สีสันอาจสิบ่ปานใด แต่ว่าความแซ่บนี่ โห ระดับใดวะติ อาหารบ้านๆ อาหารพื้นบ้านครับพี่น้อง สูตรใบ สูตรใบ โอ้ย เอ้ย เอเล่เลย อวดตัวเลย หม้อคือเป็นตาพลิกแวบแท้
บ่ บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็น
บ่ บ่ บ่ติ
บ่เป็นหยัง
อ้าว บาดนี้พี่น้องพี้ อุ้ย ออนซอน เอ็นแก้ว ต้มมาเรียบร้อย ใส่เบิดเลย เอาแบบเน้นๆ ไปเลย ป๊าดโธ่ เบิ่งพี่น้อง พู้นน่ะ เอ็นแก้วเน้นๆ ไปเลย ปรุงไปพร้อมใส่ชูรสครับพี่น้อง ใส่ชูรส ใส่ปลาแดกธรรมดา ฮะ ลมก็แฮง เอ้า แฮงก็อย่ามัน มื้อวานนี่กระแตน้อย มื้อวานมื้อก่อนกระแตน้อย บ่แม่นถ่ายในบ้านบ่
มื้อวาน
นี่พี่น้อง ปรุงกันลงไป นี่ใส่กันลงไปเลย คนให้เข้ากัน ต้มฟดบกๆ เลยจักหน่อยนี่ ใส่หยังเกาะ ใส่ผักอีตู่เลยเนาะ
ใส่ผักอีตู่มื้อนี้
ใส่ผักอีตู่ เบิ่งติพี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ เอ็นแก้ววะ บุ้ย คักๆๆ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เอ้ย เป็นได๋ ฮะ
แบบอุลัว
แบบอุลัวเลยแหละ กำลัง ควันกำลังขึ้นพี่น้อง ควันกำลังขึ้น เบิ่งติ ควันกำลังขึ้น ใส่ผักอีตู่ เก็บมาแล้วบ่ โอ้ ดี เก็บมาแล้ว ใส่ผักชี ใส่ผักบั่วนำ เอ้า จั่งเอาใส่ มันสิใส่โลดบ่ แล้วแต่ ให้ตัวนี้มันฟดก่อน เบิ่งพี่น้อง ให้มันฟดก่อน บางท่านเพิ่นอ่อมใส่อันหนังหมูนะครับ แต่ทางบ้านบ่าวท้าวนี่หนึ่งละ เอ็นแก้ว โดนๆ พี่น้อง แล้วก็ขาจักมันนะครับ ขาจักส่วนมากสิอันอ่อมใส่แต่หนังที่เป็นเส้นเอามาจี่พี่น้อง เอา ถ้ามันฟดจักหน่อยพี่น้อง จั่งมาเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้
กำลัง กำลัง
อ้าว มาพี่น้องมา ฟดบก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 แล้วพี่น้องบัดนี้ เอ้ย เอาเบิ่ง เอาผักมาลงบัดนี้ ผักมาลง ผักเตรียมไว้ ผักบั่ว ผักชีครับ ผักอีตู่พร้อม เอ้ย นี่บาดนี้เอาลงพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ คนใส่กันแฮงเขียวไปบัดนี้ เยอะ เข้าท่า เข้าท่า บรรยากาศลมสิหนาวๆ ซดฮ้อนๆ มาพี่น้อง ควันตวดๆ เอ้ย คักหลาย นี่ละ โอ้ แม่นแนวมีไข่มดแดงเนาะ ยามแลง ใส่เข้าไปนี่ เอ้ย แฮงคักแหละ ไอ้ไข่มดแดงลอยจักหน่อย พู้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
จนเต็มหม้อ
จนเต็มหม้อ จนล้นหม้อพู้นแหละ อั่วตั้วคักอีหลีเด้ พู้นน่ะ เอาเบิ่ง เอาตัวนี้ลงนี่ ผักบั่ว เออ ฝาให้ฟดจักหน่อย แต่ว่าเฮาไปซูนกับเพิ่นก็เซาฟดโลดเด้ อันนี้ก็ได้ เอาฝาอันนะมาปิดใส่ไว้
แต่ชิมได้
ซิมดูล่ะ บ่ได้ซิมเลยเนาะ เอาเบิ่ง สิแซ่บสินัว เป็นไง ฮะ เป็นไง นี่ โอ้ เทเบิดเลย มันบ่คัก มันยังขาดอยู่ว่าซั่น อ้าว นี่พี่น้อง ฟดแล้วล่ะพี่น้องนี่ สิให้มันบกๆๆๆ ขึ้นแฮงๆ ก็บ่แม่นครับพี่น้อง หมๆ ไป เออ ถมๆ ไป เอ้ย เนี่ย อ่อมผักขี้เหล็กใส่เอ็นแก้ว โอ้ย ละ เป็นตาแซ่บตั๊วบาดนี่ นัวแล้วตั๊ว
นัวแล้ว นัวแล้ว
เอา ไปพี่น้อง จักคาว ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวที่นี่ มาพี่น้องมา อ่อมเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เบิ่งพุ้นพี่น้อง แนมเบิ่งสีดำๆ จักหน่อย <laughs> อ่อมขี้เหล็กใส่กับเอ็นแก้ว โอ้ย มาพี่น้องมา ลมแฮงจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ เอา กำลังเงียบ กำลังสงัดจักหน่อย มา มาพี่น้องมา ผักกับผักแกล้มก็บ่มีผักหลาย พี่เอาหัวผักบัวมานำ กับบักแตงกับบักถั่วมา มา มา จ้ำแจ่วลงไปก่อน โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ โดนเลยเด้อ บ่ได้กินอ่อมขี้เหล็ก เอ็นแก้วนึบๆ ดีครับ มาเด้อพี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อน ป๊าด พุ้นน่ะ ซ้ำมันเงียบ ถืกช่วงเพิ่นบ่อโหลโปข่าว ลมก็โชยๆ ดีครับ โชยแฮง ตามภาษาถืกช่วงถืกยาม เอ็นแก้วตอนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เห็นอ่อนเยาะบ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ กะละมังบักใหญ่พุ้นเด้นี่ ยำกรุบๆ ดีครับ มันอึมครึมครับพี่น้อง เป็นสีครึมๆ เป็นสีอึมครึม กะซ่างมัน แซ่บคือเก่า มันสิได้ความหอมของผักอีตู่ ผักชี แล้วก็ความหนึบของเอ็นแก้ว ก่อนเอาลงเป็นสีงามๆ บัดพอเอาไปลงใส่กันแล้ว แด่เข้ากัน <laughs> ยังเป็นใบอยู่ ฟังเสียงธนูว่าว ดังมาเป็นบาด ดังมาเป็นบาดพี่น้อง โอ้โห ก้างอีหยังนี่ <laughs> ก้างผักอีตู่ <laughs> โอ้ย อันแข็งๆ ภาคอื่นเพิ่นกินบ่ได้พี่น้อง แบบจั่งซี้ <laughs> อ่อมผักขี้เหล็ก ใส่กับ บางหม่องเพิ่นใส่ขาจักตัว อู้ อึมครึม มืดอึมครึม บ้า คักพี่น้อง จัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บดีครับ เจ้า จักหน่อยรถเอารถโปรข่าวเพิ่นมาอีก เนาะ ฮอดฤดูนะครับ ฮอดช่วงฮอดยามนะครับ ก็บ่ว่ากันเนาะ การทำมาหากิน <laughs> เอ้า มื้อนี้นะครับ อ่อมผักขี้เหล็กนะครับ ใส่เอ็นแก้วนะครับ ก็ลองเบิ่งแล้วนะครับ เอ็นแก้วกับอ่อมกับไอ้ผักขี้เหล็ก เข้ากันดีนะครับ เข้ากันดี บ่าวท้าวเคยกินส่วนมากสิเป็นอ่อมใส่หนังนะครับ อ่อมใส่หนังเค็ม แล้วก็ไปพ้อเพิ่นอ่อมใส่หนังหมู บ่าวท้าวมันบ่คุ้นเนาะ มันก็บ่ถืกปากปานใด แต่ว่าถ้ามากินแบบอ่อมใส่หนังเค็มนี่ โอเค กับแบบเอ็นแก้วนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ แซ่บๆ หนึบๆ กรุบๆ คือกันกับหนัง แต่ว่ามันสิคนละแบบนะครับ คนละรสชาติ เอาไปลองเบิ่งพี่น้อง ไปลองเบิ่ง <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้อ่อมผักขี้เหล็กนะครับ อ่อมผักขี้เหล็กใส่เอ็นแก้ว แซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ